สวัสดีครับ ใช้ลูกนี้เลยนะแปดโล ก็คือมันไม่มีอะไรอ่ะ พอดีมันเหลือลูกนี้อยู่ มันจะเขียนอยู่นะแปดโลอยู่ตรงไหนไม่รู้ แต่ก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แต่มันเป็นลูกแรกที่จุดประกาย ให้ขาเนี่ยมีพลังขึ้นมากเลยแหละ แต่ก็เจ็บและช้ำชอกเลย เวลาใช้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนของบางคนอาจจะใช้เชือกรั้งขาเก้าอี้ก็ได้นะ ตอนที่เราปั่นจักรยานอ่ะ มันจะดันลงใช่ไหม ขาเราก็ดันลง แต่ไอตัวเนี้ยมันทำให้เราต้องงัดขาขึ้น ก็คือเป็นกล้ามเนื้ออีกด้านหนึ่งนั่นเองเนาะ โอเค เรามาลองดูกันนะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าใส่รองเท้าบ้างถอดรองเท้าบ้างแล้วแต่นะ เอาให้เท้าเราอยู่ คือถ้าเท้าเรายังไม่สามารถเอามันได้ เราก็อย่าทำนะ เอาเชือกดึงขาเก้าอี้ก็ได้นะฮะ แล้วเราก็ต้องพยายามเลี้ยงไม่ให้มันตกด้วยนะ เนี่ย อย่ากระดกขึ้นแรง เพราะว่าการกระดกขึ้นแรงมันไม่ได้ช่วยให้กล้ามเนื้อเรามีพลังขึ้น เนี่ย ค่อยๆ แล้วก็ลง ค่อยๆ แล้วก็ลง รถบางตัวที่มันมีตัวยืดก็มีนะ เนี่ย เราก็ค่อยๆมาจับนะครับ อย่างเงี้ย มันก็จะได้กล้ามท้องด้วย แต่ถามว่าตอนที่เราทำใหม่ๆ มันขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะ มันได้แค่นี้ แต่มันทำให้เราได้ฝึกกล้ามเนื้ออีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ เนี่ย ถ้าเรางอด้วยแล้วก็ส่ง งอด้วยแล้วก็ส่งไปนะฮะ งอด้วยแล้วก็ส่ง นี่ได้เยอะเลย ทำแค่นี้ก่อนนะฮะ เพราะนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ไหว เอาเชือกเนี่ย ที่เป็นแบบยางยืดอะ เส้นละคู่หนึ่งสิบเก้าบาทที่โลตัสอะ ให้ใครซื้อก็ได้นะครับ รัดกับนี่เลย แล้วก็หาผ้ามาคล้องที่ขา แล้วก็ทำเป็นที่ยืดได้อย่างเงี้ย ยืดได้ช่วยได้ แต่ถ้าใครหลังยังไม่แข็งแรงก็ไม่แนะนำให้ทำนะ แบบเนี้ยเพราะมันหนักมาก ตอนนี้แปดกิโลเลย แต่ถ้าเป็นเชือกอาจจะแรงตึงน่าจะประมาณ สองสาม กิโลอะไรเงี้ยครับ เนาะ โอเค ถ้าร่วงนี้พื้นแตกนะครับ บายบาย สู้ๆ